แต่แต่คีย์บอร์ดตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่แล้ว
กินเลย
ขนมอะไรก็ไม่รู้
ช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอ กินสิ
ไม่ใช่ช็อกโกแลตสักหน่อย
ทำไมเป็นยังไงลองอมดูก่อนเดี๋ยวมันก็จะหวานเอง ลองใส่เข้าไปในปากแล้วก็ลองกัดดูข้างในมีช็อกโกแลต ลองชิมดู เห็นไหมสีเล็กก็บอกเป็นช็อกโกแลตน่ะเอาใส่เข้าไปในปากอมไว้ อมไว้แล้วก็กัดเลย เอออมไว้เลย ไม่ใช่ต้องเอาอมในปากเออเอาอมเข้าไปในปากแล้วก็กัด กัดเลยตะวัน
ไม่อร่อย
ลองกัดดูมันมีช็อกโกแลตข้างใน
ก็มันไม่อร่อยอ่ะ ไม่ชอบ